MayaOnTour
มาที่ช่วงสกู๊ป MayaOnTour ของเรานะคะวันนี้ค่ะเราจะพาไปดูนะคะสุดท้ายที่ปลายรุ้งค่ะเป็นซีรีส์เรื่องใหม่นะคะที่รวบรวมหนุ่มก๊อตนะคะอิทธิพัทธ์ด้วยออมสุชาและก็มีสิงโตปรัชญานะคะมารวมกันไว้ค่ะ ต่อแถวเปิดกล้องกันมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับซีรีส์ต่างๆที่เตรียมเจาะคิวถ่ายทำและก็ on air ให้แฟนๆได้รับชมกันในเร็ววันนะคะ และเมื่อไม่นานมานี้นะคะ Well Curve โดยการบริหารของบอสคีตวัฒน์ค่ะและก็ผู้กำกับอย่างเจมส์ธนดลนะคะก็ได้เดินหน้าสร้างสรรค์ฟิล์มซีรีส์ Finding the Rainbow สุดท้ายที่ปลายรุ้งค่ะนำโดยสาวออมสุชานะคะก๊อตอิทธิพัทธ์สิงโตปราชญาฝนนลินทิพย์ร่วมด้วยน้ำผึ้งทองเจือนะคะที่หวนกลับมารับงานในวงการบันเทิงอีกครั้งในรอบหลายปีและเมื่อไม่นานมานี้ค่ะทั้งผู้บริหารผู้กำกับและนักแสดงต่างๆก็ได้บวงสรวงนะคะ Finding the Rainbow สุดท้ายที่ปลายรุ้งเป็นสิริมงคลกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะคะในสตูดิโอโลโอยี่ค่ะโดยในช่วงการทำพิธีบวงสรวงนั้นก็มีแฟนๆของเหล่านักแสดงมาให้กำลังใจอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแล้วหลังจากผ่านช่วงให้สัมภาษณ์สื่อกันไปแล้วนะคะแฟนๆก็ได้ต่อแถวเพื่อมาพบและก็พูดคุยกับนักแสดงอย่างอบอุ่นและก็มอบกำลังใจให้กันอย่างสมความคิดถึงเลยละค่ะ สำหรับพล็อตเรื่องของ Finding the Rainbow สุดท้ายที่ปลายรุ้งนั้นก็เป็นเรื่องราวความรักความฝันมิตรภาพที่มาพร้อมกับความ Economic Romance นะคะที่จะชวนให้ผู้ชมเนี่ยฟินอินไปกับทุกรสชาติของตัวละครเลยทีเดียวซึ่งนักแสดงนำอย่างก๊อตออมและสิงโตก็ได้รับบทบาทนักแสดงเองในทุกช่วงชีวิตเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่วัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานไปจนถึงช่วงอายุ สี่สิบ บวกค่ะและโดยแต่ละคนก็บอกว่าต้องทำการบ้านกันอย่างหนักเลยจริงๆเพื่อถ่ายทอดตัวละครในแต่ละช่วงวัยออกมาให้ smooth และสมจริงที่สุดอ่ะเป็นอย่างไรความรู้สึกนั้นเดี๋ยวเราไปฟังจากนักแสดงกันค่ะ
กี่ กี่ปีกี่เดือน
โอ้สองปีเอ้ย ใช่สองปีครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้แฟนมาหา
happy ครับ happy ครับยังน่ารักกันเหมือนเดิมครับแต่เดี๋ยวในอนาคตทุกอย่างคลี่คลายน่าจะได้เจอกันมากขึ้น
เออ อาอาโอเค
นะครับผม
ฝากถึงแฟน ๆ นิดหนึ่งค่ะ
ครับผมก็ยังเอ่อรักและคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมนะฮะยังไงก็ไว้เจอกันเดี๋ยวรอทุกอย่างคลี่คลายเราคงได้เจอกันแน่นอนครับ
โอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็เราได้อ่านบทกันไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็วันนี้วันนี้จะบวงสรวง
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นจะมีการอ่านบทต่อ แล้วก็เวิร์กช็อปกันต่อค่ะก็น้องๆทุกคนน่ารักค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็คิดว่าเริ่มสนิทกันแล้วนะ
อืม อยากให้พูดถึงน้อง ๆ แต่ละคนหน่อย เป็นยังไงบ้างคะ?
แต่ละคน ก๊อตเหรอถ้าก๊อตก็สูงมากออมต้องไปออมต้องไปนวดคอเลยช่วงนี้
สูงว่ะ เออกำลังจะบอกว่า
ยืนนั่งยืนคุยกับก๊อตแบบนี้ ค่ะ ก็น่ารักทุกคนตั้งใจแล้วก็เป็นธรรมชาติน่ารัก
ค่ะ อืม
สิงโตก็น่ารักเพิ่งเคยเจอแล้วแบบเจอครั้งแรกก็ เด็กจังเลยอ่ะแบบเอ็นดูเหมือนแบบเด็กมหกอ่ะนี่เขาเพิ่งตัดผม
เออ เพิ่งตัดผม <chuckles>
<laughs> ยิ่งเขาเพิ่งตัดผมแล้วแบบน่ารักจังเลยอ่ะ
เออ เออ แล้วในเรื่องนี้ออมรับบทเป็นอะไรคะ?
ค่ะ ออมรับบทเป็นเฟิร์นค่ะ
อืม
ก็เรื่องนี้จะยากนิดนึงเพราะว่าต้องปรับลุคเยอะแล้วก็ต้องเล่นตั้งแต่มหกที่จะเข้าปีหนึ่งจนถึงอายุแบบสี่สิบกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม สี่สิบกว่าเลยเหรอ?
ใช่คือแบบ range อายุมันจะค่อนข้างกว้างมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องปรับ character ในทุกๆช่วงอายุความยากก็คือตรงนี้แหละค่ะ
แต่มันก็คือความสนุกด้วยเนาะ
ใช่ใช่สนุกใช่ค่ะ
ใช่ไหม โอเค อา ฝากนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะก็ฝากเรื่อง Finding the Rainbow ด้วยนะคะสุดท้ายที่ปลายรุ้งก็เรื่องนี้ออมดูโปรเจกต์แล้วออมคิดว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวน่าจะเริ่มถ่ายทำกันช่วงกลางเดือนกุมภา
อืม
ก็หวังว่าได้ชมกันในกลางปีนี้นะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตื่นแต่ตอนแรกไม่ตื่นเต้นครับก็เหมือนบวงสรวงปกติแต่พอเห็นกล้องแล้วตื่นเต้นแล้วครับ
ทำไมอะ
<laughs> ไม่รู้ว่ากล้องเยอะ
มันห่างหายจากบรรยากาศอย่างงี้ไปนานเหรอ?
เหมือนแบบไม่ได้ออกมาเจอกล้องนานปกติก็จะเป็นงานไลฟ์หรือว่างานอ่างานที่ถ่ายในสตูดิโอมากกว่างานบวงสรวงเหมือนกับช่วงที่ผ่านๆมามันไม่ค่อยจะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบงานออนไลน์เสียมากกว่าหลักๆมา
เออ อื ม อืม ตอนนี้ตื่นเต้นแหละเจอคน
ใช่เหมือนเจอคนเยอะแล้วก็แบบ Amazing
อืม
แต่ทุกคนตรวจ เอ ที เค เรียบร้อยแล้วครับ
สบายใจได้นะคะทุกคน
ใช่ครับ
พี่ผิงเป็นไงมั่ง?
จริงๆผมต้องแปะด้วยว่า
นี่ตรวจ
เอ ทีเค Pass
ตรวจแล้วนะคะ เมื่อเช้าตื่นเช้าไหม งานเช้ามากเลยนะวันเนี้ย
เช้าเช้าครับอ่าสิงห์ตื่นเช้ามา สองสาม วันติดแล้วครับเพราะว่ามีอีกเรื่องหนึ่งก็มี
อืม
fitting หรือว่าอ่างานอื่นๆที่ต้อง read through หรือว่างานถ่ายอื่นๆด้วย
ฝากถึงแฟน ๆ หน่อยครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม Finding the Rainbow ครับผมวันนี้เริ่มบวงสรวงแล้วคิดว่าอ่าเริ่มเปิดกล้องน่าจะกลางเดือนกุมภาครับ
อืม
รับบทเป็นวินครับผมเรื่องนี้ก็จะมีอ่าน้องก๊อตอิทธิพัทธ์แล้วก็พี่ออมสุชาแล้วก็พี่น้ำฝนนะครับผมแล้วก็พี่อุ่น
อืม
นะครับผม
หลังจากนี้นะคะก็เข้าสู่ขั้นตอนการถ่ายทำกันแล้วนะคะ พร้อมแจ้งช่องทางการรับชมไว้แต่เนิ่นๆว่า Finding the Rainbow สุดท้ายที่ปลายรุ้ง ปักหมุดออกอากาศให้แฟนๆได้ชมนะคะทางแอปพลิเคชัน Viu ค่ะ โดยคาดว่าจะได้รับชมกันภายในปีนี้นะคะนี่แหละค่ะ เป็นซีรีส์ดีๆอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่รวบรวมนักแสดงไว้เยอะมากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ดูด้วยละกัน เราก็ได้นำภาพบรรยากาศและก็ความรู้สึกของนักแสดงมาฝากกันนะคะคุณผู้ชมติดตามกันได้นะคะสำหรับ Finding the Rainbow สุดท้ายที่ปลายรุ้งค่ะ
MayaOnTour